สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวอุทุมพรครับผม มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเพิ่นตึกแหนะครับ เหมาสระราคา 300 บาทนะครับ ว่าสิได้บ่ได้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งไปรอติดตามนะครับ
โตบ่ ฮะ เดี๋ยวพอ 10 โตบ่
เกือบ เนยก็มีพี่
บ่ เอามาเถอะ กูสิหว่านเอา
ไหนแหดำเจ้าอยู่ไส
แหดำกับแหห่างคือกันล่ะ
เอาแหตั้งก่อน ปลายังเลย
ไหนล่ะ
ปลาจะกันนั่นเป็น ไหนล่ะ ปลาที่เอาไป ฮะ ไหนล่ะ ใส่
ลงผิดหม่อง ยังมีอีก
นี่วะ ใส่ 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 ใส่
เห็นบ่
แหเสีย
ติดปลาเต็มเลยเด้หม่องนั้น
คนใหญ่ดีที่นี่วะ นี่ นี่ เอา เดี๋ยว เดี๋ยวอะไร เอาออก เดี๋ยวนั่น
ตาย นี่มันนี่ โบกนี่ละ
เอาก็เลี้ยงเจ้าที่เนาะสิได้อีก
เลี้ยงเจ้าที่ เจ้าบ่โกคืออีหลีเลย
เจ้าที่ เลี้ยงเจ้าที่เตรียมสิได้อีก
จะไปใส่เจ้า
มันจะบาด
นั่น
เขาจะว่าในฟังเขาจังได๋
เออ
ฟังกันเลยเนาะ
มันว่ามีปลาหลายนะ
เออ ปิ้งกันแน่ ใส่
ไปเฮ็ดยอไว้ ไปเฮ็ดยอไว้ ปีนขึ้นไปเฮ็ดยอไว้ แล้วก็ค่อยตึกเอา บ่ไปเฮ็ดยอไว้จังซี่นะ
มันขึ้นมาหลายเลย
เอา หว่านมันก็มาเข้ายอ ก็หว่านขวม
เดี๋ยว
ให้โซ่แน่ โซ่แน่ ใหญ่บ่น่ะ
ออกขึ้นตาเสยเลยว่ะ เหยียบปั๊บออกขึ้นตาเลย
นี่ซ้ำนี่บ่อยู่นี่นี่ ของบ่เทื่อที่อยู่ เดี๋ยวจังมาปลด
ตัวนั้นอยู่ อยู่ตัวนั้น แต่ว่าตัวนี้บ่อยู่
ปลาคอตัวนี้แม่ง เดี๋ยว เดี๋ยว ออกจากแหสามเทื่อแล้วเดี๋ยว
เห็นบ่ ออกจากอันนี้เบิดเนาะ ถ้าบ่ตัวใหญ่บ่ได้เนาะนั่น
เป็นไงนก เป็นนกเตรียมแล้ว เตรียมแหยักแล้ว
บ่จะเอาเงินใหญ่เลย
พอได้กินอยู่ครับ มัด 300